ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะมาดูน้อง
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
ตามรำนะคะสามสาวนะคะ
สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมด่างนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบเพลงแรกนะครับ จบไปหนึ่งเพลงแล้ว
สามรอบนะคะสามรอบ
สามรอบนะครับ
อีกสองอีกสอง
เพลงเดิมใช่ไหมสามรอบ
ครบ1,000
ครบ 1,000แล้ว
ครบ
พัน
1,000 sub อ๋อ
ภายในเวลา
ถือว่าเร็วนะคะ ถือว่าเร็ว
ภายในเวลา1 อาทิตย์กว่าๆ
ค่ะ ของแม่ดาทำมา ตั้งหลายเดือน
กี่เดือนนะไม่ได้
3 เดือน
3 เดือน
ค่ะ
3 เดือน 1,000 เนาะ
แม่ดาทำมา 3 เดือนถึงจะได้ครบ1,000นี่ก็ถือว่าสุดยอดค่ะเร็ว
ทีนี้ก็ยังเหลือชั่วโมงนะครับ 4,000 ชั่วโมง
ก็คงเร็วอยู่หรอกเพราะว่าเขาทำเป็น เพราะว่าเขาทำเป็นก็คงได้เร็วอยู่หรอก
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
นะครับ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนอยู่บายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่
นะครับเป็น ถวายปู่ปริจิตรนะครับแล้วก็
ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น
มาจุดธูปนะครับบอกปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
ว่ามารำ
ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
ถวายปู่นะครับครบ
ย
1,000 subscribe นะครับสำหรับสาวน้อยกกอก นะครับ ดูน้องมาต่อยนะครับ คนแรกนะครับ แล้วก็สาวปานนะครับ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกาบคุม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้ อง
นี่นะคะ สาวสวยสามนางนะคะ รำให้
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ครบ 1,000 ซับนะคะคุณอนุวัฒน์ ช่วยดันนะคะ
รวยศีลรวยธรรม
สาวนวลเนาะ
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น
คนอยู่กลางนะคะอวบๆขาวๆนี่แหละค่ะ
หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัดตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เลยครับ
3 รอบนะคะ